ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็พี่เพื่อนทุกท่านด้วยครับผมมา เอาเชิญมาให้พี่ๆดูเผื่อมีพี่ท่านไหนอยากจะลองเอาไปเลี้ยงดูนะ อันนี้จะเป็นไม้ที่ ปอดใจอยู่นะอันนี้ไม่สูงนะไม้เสียบไม่สูง อันนี้เป็นใช้ไรนะใช้ไรอันนี้จะย้อนแสงหน่อยเวลาถ่ายนะอันนี้เป็นดอกของใช้ไรดอกสวยนะใช้ไร ตัวนี้ ดอกโซนก็ไม่ขาวมากนะประมาณนี้นะดอกแข็งๆอย่างนี้เลยนะ ตั้งชูๆไม้ดอกชูดีสวยนะ ดอกสวยอันนี้กิ่งนี้ ไม่รู้อะไรไม่รู้เป็นอะไรนะแล้วก็อีกกิ่งหนึ่งกิ่งนี้กิ่งนี้น่าจะเป็น ไม่รู้อย่าพูดเลยแต่ดอกสวยเนี่ย แล้วดอกสวยจริงนะตัวนี้แต่จำชื่อไม่ได้หรอก ตอนนี้มีสามกิ่งไงสามกิ่งสามสี ตัวนี้จะเป็นไม้สีชมพูนะสีชมพูที่หวานหวานเลยนะแล้วก็เป็นสีสีเหลืองสี คือเป็นสีเหลืองอมชมพูนะหวานหวานนะอันนี้จะเป็นไม้ในอ่าจะเรียกว่า ตัวนี้จะแตกเป็นกำแพงนะแตกเยเป็นกำแพงจะแตกทุกกิ่งนะยิ่งไม้โตก็จะแตกได้สวยก็จะเป็นเยเป็นกำแพงที่ที่สวยไปเรื่อย อันนี้จะเป็นไม้ที่แตกกิ่งได้เก่งแตกฟอร์มได้เก่งจะแตกเป็นเยเป็นกำแพง แต่ดอกจะสวยนะดอกจะเป็นสีดอกซ้อน เป็นดอกโซนสีนี้แล้วก็มีสีชมพูอมชมพูไปด้วยสวยหวานๆเลยตัวนี้ สนใจไหม <laughs> ตอนนี้เป็นไม้เสียบใหม่อยู่แต่โอเคกิ่งใช้ได้นะห่อได้ ห่อได้นะ ว่ากัดหน่อยลูกพี่ อ่าดอกเล็กนะไม่ใช่โตมากอ่าดูดูกับนิ้วมือนะดอกเล็กๆสวยนะดอกสวย ดอกไม่โตมากนะดอกเล็กๆสวยก็ออกช่อดอกที่ที่เยอะ ตัวนี้จะเป็นดอกชั้นเดียว ชั้นเดียว ออกโซนสีแดงคล้ายๆอังกอร์นะคล้ายๆอังกอร์ดอกคล้ายๆอังกอร์ เป็นไม้ใบใบด่างนะ ดอกชั้นเดียวดอกสวยต้องบอกว่าดอกสวยถึงจะได้ขาย แต่บอกว่าดอกขี้เหร่แบบไงก็ไม่ได้ขายเนี่ยแต่ก็ดอกสวยจริงนั่นแหละมา ก็ลองลองเอาไป เป็นภาระไหมไม่เป็นภาระเนาะเอาไปเลี้ยงเราเราก็ จะได้ดูดอกดูดอกที่สวยเอาไป ขยายพันธุ์ได้ด้วยนะขยายพันธุ์ได้ด้วยแล้วก็มีดอกสวยให้ดูด้วย เลี้ยงไม่นานโตเผื่อเวลาโตอีกสักปีเราเลี้ยงสักปีสองปีเราเบื่อ อะไรอะไรกลับมาดีขึ้นทุกอย่างอาจโตเราอาจได้ขายตัวละห้าร้อย หกร้อยไม่แน่นะไม่แน่นะอะไรอะไรก็ไม่แน่นอนหรอกเนาะ ห้าต้นสี่ร้อยห้าสิบบาท ไม่มีค่าส่งครับผมห้าต้นสี่ร้อยห้าสิบบาทไม่มีค่าส่งครับผม ก็ว่าเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมขอบคุณ เดี๋ยว เมื่อคืนฝนตก ก็จะซักผ้าก่อนโอเคขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ